ตอนนี้ผมจอดรถอยู่เด้อครับเด้อ จอดรถถ่ายคลิป ถ่ายหนทางเนาะ นี่แค่ส่วนหนึ่งเด้อ บางส่วนเด้อนี่ครับ ส่วนที่มัน <laughs> เปื้อนแฮงกว่านี้ก็มีเนาะ ในที่บ่ได้แม่ auto บ่ได้มาหา auto ก็คือนี่แหละเส้นทางนี่แหละพี่น้อง ยากหลายเนาะ นี่ส่วนมันแห้งซื่อๆ เด้พี่น้อง แต่เพิ่นก็โทรหาลูกอยู่เนาะ เพิ่นบ่ได้ว่าหยัง เพิ่นบ่ได้ว่าสิปะสิถิ่มลูก ยามเข้าโรงเรียนก็ยัง ลาวยังว่าสิมาเข้าโรงเรียนเด้พี่น้อง ก็ไก่ก็สิให้ auto เนาะ มีอนาคตที่ดีกว่านี้เนาะ ก็สิให้เพิ่นมาเข้าโรงเรียนเนาะนำแม่ เพราะว่าเข้าโรงเรียนนำแม่นะ เพิ่นสิมีอิหยังวะเขาเอิ้น เรียนแบบได้ไวเนาะ เรียนได้ไวนี่มันคือเขาเว้านี่ได้ก็พี่น้อง ไก่ก็เว้าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ เรียนได้ไว เรียนเก่งเนาะพี่น้องเนาะ ABCD นี่ก็เป็นง่ายเนาะ นักเรียนเรียนอยู่ในเมืองเนาะ ก็บ่แม่นว่าครูบ้านนอกสิบ่สอนบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ แต่อยู่ในเมืองมันสิไวกว่าเนาะ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ไก่ก็บ่เคยเรียนในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ การเรียนการสอนอยู่ในเมืองไก่ก็บ่เคยฮู้บ่เคยเห็นมาก่อนกันเนาะ นั่นแหละพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย ไก่เข้าในเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็สิไปซื้อเพิร์ดให้ลูก สิไปเอาเพิร์ดให้ลูกเนาะ แล้วก็นม นมแม่เพิ่นก็ซื้อไว้ให้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอานมนำแม่เพิ่นเนาะ นี่เด้ครับ เบิ่งเด้ครับ หนทางนี่ โอ้ย โพดกับโพด เส้นทางเข้าในเมือง นี่ไก่ยืนอยู่จุดนั้นนะเมื่อกี้ บ่ได้ไกลกันนะ นี่ อยู่จุดนั้น อยู่ภาคนั้นเนาะ เมื่อกี้นี่ ขามตัวนี้ไปอีกก็มีอีกได้โค้งนี่พี่น้อง เห็นว่าหม่องมันบังนี่ เดี๋ยวก็สิถ่ายอีกเทื่อนึง โอ้ โคตรโหดเลยพี่น้อง โอ้ ผ่านมาได้อีกแน่วะ สุดยอด นี่โค้ง นี่โค้งนี่ มันได้มองรถฮุนไดจอดอยู่นะพี่น้อง รถใหญ่จอดอยู่นะ มีอีกจน <laughs> เพื่อจะผ่านไปได้พี่น้องเอ้ย ด่านขี้ตม อ๋อ คือโหดแท้ ไปได้บ่ อันตราย อันตรายเนาะ รถต่ำนี่มาบ่ได้เลย รถใหญ่โตต่ำมาบ่ได้เด้อ รถอันวีโก้ รีโว่เนาะ โตธรรมดาเนาะ บ่แม่นโฟร์วีลนี่ ห้ามเสี่ยงมาเด้อพี่น้องเด้อ โตเตี้ยนี่ก็มาบ่ได้เลย สิแปลกๆ ตาพี่น้องเอ้ย ย่างเข้ามา
สบายดีพี่น้อง
เฮือนครัวใหม่
<laughs> เมี้ยนแล้วนาแล้วก็เลยได้เวลาหากะเมี้ยนแต่ตอนนี้แหละ
กี่สั่น
ยังบ่สะอาดอยู่
สั่นพี่น้อง ย้ายใหม่คักกว่าเก่าอยู่ มันแปลกตา เฮือนครัว
จักเป็นหยังแม่นยาเก็บของสะสม
เฮือนครัวอันสารพัด สารพัดหม่องอยู่
อิหยังก็มาโฮมอยู่นี่
บ้านเราจะเยอะ เฮือนครัวใหม่สิม้างออก
ม้างบ่ได้ ตะกี้ว่าก็สิเมี้ยนนะ อยากย้าย มันปวด มันปวดแอวเนาะ นั่นน่ะ มันก้มเลย อยากย้ายเตามานี่ว่ะ สิให้เขาเอาอันนี้คือออกไปอีก สิย้ายเตามานี่ มันปวดแอวนั่นน่ะ
นี่
มันเตี้ย ล้างกระถ้วยซะว่าอยู่นั่นน่ะ มันปวดแอวแม่ว่ะ อีนางว่าเจ้าสิยัง
เฮ็ดนั่นติใช่ไหม หาถ้วยก็หาเฮ็ดโต๊ะมาวางอีกขึ้น เฮ็ดสั้น ให้มันเป็นนะ ประมาณเพียงหน้าแข้งก็ได้นะ โต๊ะนี่ กางจึกไปนี่โลดนี่
แม่สิเมี้ยนหม้อเมี้ยนแหกแค่นี้แหละ มาตั้งเตาอยู่นี่ มันปวดแอวอันนี้นะ
เจ็บแอวนี่แหละ เฮาเฮ็ดกิน
เฮ็ดกินแล้ว โอ้ย กูเจ็บแอว กูจะตาย มาอยู่หว่างแค่นี้มันวิดหัวแน่ว่ะ แต่สิเอาเตามาตั้งนี้ว่ะ ให้เขาคือออกไปพาตัวนี้ แล้วก็อัดตัวนี้นำ
เฮือนครัวใหม่ก็หก <laughs> หก เก็บของเนาะ เฮือนครัวใหม่
บ่ทันได้เมี้ยน บ่ทันได้หยัง หาก็ได้เวลาเมี้ยนแล้ว
ป้า เขาเอาโต๊ะต้มลายอันนี้แม่
แม่นี่แหละโต๊ะ
เราสิกินเบิด
โอ้ย ก็บ่เบิดแล้ว เก็บไว้เป็นกล่องพอดี
อ้าว มันสิอันนั้นบ่ มันสิบ่บูดบ่
โอ้ ต้มอยู่ในนั้น
อีหยังนี่แม่
หมดแล้ว เอาศอกมาใส่ได้ยินบ่ นี่ มื้ออื่นจะสิเก็บซุมนี้ ยังบ่แล้ว
โอ้ย ตัวนี้เฮ็ดผิดหม่องเนาะแม่เนาะ เตานี่
ตอน
เฮาเฮ็ดผิดก็ดีว่ะ
เฮ็ดอยู่วางนี่มันจึงถือ แม่ตัวนั้นบ่ต้องเฮ็ด อันนี้เฮ็ดอยู่วางนี่ ยืนปีนหน้าไปพี้ นี่ อันนี้มาเฮ็ด นี่นะกล่องเก็บข้าวมาหันซุมื้อมันก็ยังกินเบิดจ้ะ
เตาแก๊สอีแม่เปื้อนเลยป้า
เปื้อน บ่ได้ทำความสะอาด
บ่ได้มีอันนั้นพี่น้อง บ่ได้ว่างเฮ็ด
บ่มีเวลาเนาะ
ขึ้นแต่ดำนาก็เอาหลาน ขึ้นลงเอาหลานแล้วลงดำนา ก็วนไปวนมาเนี่ยชีวิต auto
มื้อนี้ก็ทั้งเอาหลานทั้งเมี้ยนเฮือน ได้ส่ำนั้นหลานกะ ย่านมันตกอันนั้นเนาะ ซาน
มื้อนี้วันศีลใหญ่นี่เนาะ มีแต่คันใส่บาตร เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เนาะ ไก่กับดาวเรืองกะยังแบบบ่ทันละจีกใบน้ำตาลหรือว่าใบหย่าฮ้างกันเนาะพี่น้อง คือผู้ใหญ่เพิ่นให้อันนั้นก่อน ยังเกิดเนาะ ให้ปรับทัศนคติ หรือว่าให้คิดก่อนเนาะ จั่งสิเอาว่าสิเอาจั่งใดเนาะ ก็ถ้าเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ก็เฮ็ดหน้าที่เนาะ ของเป็นพ่อของลูกแล้วก็แม่ของลูกเท่านั้นพี่น้อง ส่วนที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของธรรมชาตินะพี่น้อง ธรรมชาติสิลงโทษอะไรก็สุดแล้ว เฮาฝืนธรรมชาติบ่ได้พี่น้อง บ่มีคนใดฝืนธรรมชาติได้เนาะในโลกนี้ เจ้าฝืนไปได้ตัวนี้เนาะ พร้อมหน้าเจ้าก็เป็นคือเก่าเนาะพี่น้อง เว้าง่ายๆซะ บ่มีผู้ใดหนีเวรกรรมตัวเองได้ ถึงเจ้าสิเฮ็ดบุญทำดีมา แต่มันก็บ่ได้ล้างความชั่วความบ่ดีที่เจ้าเฮ็ดมาเนาะ มีแต่เจ้าเฮ็ดบุญ มีแต่สิไปเฮ็ดให้ส่วนบุญของเจ้านั่นเนาะ มีบารมีของเจ้าส่วนนั้นเนาะ มันก็สิเบาบางได้เนาะ ก็บ่แม่นสิแบบ สิไปให้ลบล้างความบ่ดีที่เจ้าเคยเฮ็ดมาเนาะ เป็นไปบ่ได้เนาะ อันนี้ก็ฟังมาจากพระอาจารย์เนาะ <laughs> บ่ได้ว่าสิมีความรู้หยังดอกพี่น้อง ฟังมาจากพระอาจารย์เนาะพี่น้อง หากะแดดมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ปกติฝนตกซุมื้อพี่น้องเอ้ย ไปไสบ่ได้ ออกจากบ้านบ่ได้เลย หน่อไม้อีแม่ก็ขึ้นหลายเนาะ เพราะว่าหน้าฝนนี่ เขาเจ้าบ่ได้มาซื้อกินเด้อพี่น้อง เขาเจ้าไปหาหน่อไม้ธรรมชาติเนาะ เกิดธรรมชาติจากห้วยจากฮ่องพู้นแหละ ส่วนหน่อไม้ตอนนี้ก็สิได้กิน เขาสิมาซื้อยามแล้งเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ แน่ ขึ้นหลายแล้ว ยามแล้งคือกินเลย ได้ขายเลยเนาะอีแม่ เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขทุกคนเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ส่วนท่านใดคอมเมนต์ด้านลบก็อย่าเพิ่นเนาะ ไก่บ่ติบ่ว่าเพิ่นดอก คะแนนอย่ามาก้าวก่ายแบบว่าอิหยังวะ ถึงแบบว่าไก่สิดีหรือสิชั่วเนาะ มันก็ ไก่ก็ฮู้ตัวเองดีเนาะ ไก่บ่ได้แบบ บ่มีผู้ใดฮู้ดีจากตัวไก่เองเนาะพี่น้อง คนอื่นอ่านความคิดไก่ก็ได้แค่อ่านเนาะ แต่ความจริงไก่ฮู้ดีเนาะพี่น้องเนาะ ไปละพี่น้อง สบายดี